กราบสวัสดีทุกๆคนค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแพรวาทารัต391นะคะ การดูดวงในคลิปนี้จะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในราศีกันย์ผู้ที่เกิดราศีกันย์วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปของคุณนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้การงานการเงินและก็ความรักของคุณ เป็นการดูโดยรวมของผู้ที่เกิดในราศีกันย์ทั้งหมดนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ คุณได้ไพ่พระยายมราชราศีกันย์คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ ในเดือนนี้นะก็มีทางออกนะคะ มีเป้าหมาย มีสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังคิดแล้วก็เป็นกังวลในสิ่งที่ทำมาในอดีต หรือว่าสิ่งที่อยู่ในอดีตส่งผลมาถึงสภาวะทางด้านจิตใจของคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณเคยทำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งดีๆก็จะตอบแทนนะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้ออกมาเพื่อเตือนคุณนะคะ เตือนสติคุณนะคะ ว่ามันยังไม่สายเกินไป อยากให้คุณปรับอคติของตัวเองสมัยนะคะ แล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้มากขึ้น คุณยังมีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องตัดสินใจจะต้องทำนะคะ มีผู้ที่มีบุญบารมีคอยคุ้มครองคอยตักเตือนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่พญาบรมราชใบนี้นะคะ คุณควรที่จะ ให้โอกาสตัวเองนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่2นะคะ เป็นเทพพระอาทิตย์ เทพพระอาทิตย์หน้าที่นี้คุณค่อนข้างที่จะได้เงินได้ทองนะคะ เดือนนี้หรือบางคนก็ได้มาแล้วก็ได้นะ เป็นโอกาสทางเรื่องทางด้านการเงินทรัพย์สินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็เป็นโอกาสในหน้าที่การงาน คุณอาจจะสร้างเม็ดเงินของคุณนะคะ มาจากงานที่คุณทำได้มากยิ่งขึ้น หรือมีโอกาสในเรื่องการงานนะคะ ผู้ใหญ่รักเมตตา แล้วก็มอบนะคะ เงินทองนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ เจ้านายรักก็ได้นะคะ ได้เงินได้ทองนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีคนที่ เป็นคนที่โชคดีนะคะ มีเงินมีทองแล้วก็ถูกหวยมีโชคมีลาภอยู่บ่อยครั้ง ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่3นะคะ คุณได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ทรัพย์สินบ้านเรือนบ้านช่องของคุณนะคะ คุณได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะที่นี้นะคะ ถ้าคุณดูแลให้ดีๆนะ อาจจะเป็นวัตถุบ้านเรือน ที่ดินหรือสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะคะ ถ้าคุณดูแลดีจัดการดีนะคะ ก็จะทำให้คุณมั่งมีมากกว่าเดิมนะคะ คือมีแล้วมีเพิ่มมากขึ้น หลักฐานบ้านช่องบ้านเรือนนะคะ ให้คุณนะคะ ให้ทั้งคุณทั้งโทษนะ หน้าที่นี้นะคะเป็นสิ่งที่เสริมให้กับบารมีของคุณนะคะ คนราศีกันย์ สิ่งไหนก็ตามนะคะ ที่คุณมีเก็บไว้แล้วก็ไม่เสียหายอะไรมากนะคะ คือมีเพื่อเพิ่มบารมีของตัวเองนะคะ ในสิ่งที่พอเหมาะพอควรก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่มันมากเกินไปหรือว่ามันไม่จำเป็นนะคะ ก็ให้คุณปล่อยวางแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะยังไงก็ตามนะคะ สิ่งของพวกนี้มันเป็นของที่จีรังยั่งยืนนะคะ ที่นี้นะคะ ผู้อ่านก็หมายถึงสมมุติว่าเป็นที่ดินส่วนนี้ที่เป็นของคุณนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะต้อง นะคะจัดสรรปันส่วนให้ผู้อื่นไปนะคะในส่วนนี้ก็ให้คุณสละไปนะคะอย่าเก็บเอามาใส่ใจเพราะเดี๋ยวจะทำให้คุณคิดมากอย่างที่บอกนะคะก็เป็นไพ่ในตำแหน่งที่4นะคะเป็นตำแหน่งของญาตินะคะคุณได้ไพ่พระรามกับนางสีดามิตรพี่น้องนะคะของคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่จริงใจกับคุณนะคะอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องออกห่างกันหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกันหรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้นะคะเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่กับญาติหรือว่าได้พบปะพูดคุยหรือว่าคืนดีกันนะคะในหมู่วงศาคณาญาติหรือญาติพี่น้องของคุณบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็รักกันนะคะมากยิ่งกว่าญาติจริงๆของตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันและให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะพวกเขาค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคุณได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับญาติพี่น้องของคุณต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่5นะคะเป็นตำแหน่งของบุตรบริวารคุณได้กุมารทองนะคะหลายคนอาจจะเลี้ยงกุมารไว้ก็ได้นะคะในที่นี้ ตำแหน่งของบุตรธิดาหรือว่าเป็นบริวารลูกน้องของคุณนะคะเขาค่อนข้างที่จะดื้อนะคะแล้วก็ไม่ค่อยยอมฟังคุณไม่ค่อยจะเชื่อมั่นนะคะในตัวของคุณนะคะโตแล้วแต่ว่าเขาก็ยัง มีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นเด็กนะคะไม่ยอมรับฟังเหตุผลนะคะแล้วก็มักจะโกรธหรือว่าโมโหหรือว่า ไม่ยอมจะเข้าใจอะไรง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่เชื่อฟังคุณนะคะต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่6นะคะคุณได้พระพายในที่นี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคแล้วก็ศัตรูของคุณนะคะอารมณ์ของคุณนะคะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงของคุณนะคะคนราศีกันเหมือนราศีสิงห์เลยนะคะไพ่ใบเดียวกัน คือเป็นอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วมักจะปรวนแปรนะคะช่วงนี้ปรวนแปรอย่างหนักนะคะประกอบกับไพ่พญายมราชนะคะคุณค่อนข้างที่จะหนักอึ้งบางคนมีอาการเหมือนกับจะเวียนหัวแล้วก็เครียดนะคะ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะให้คุณปล่อยวางนะคะแล้วพยายามสร้างกุศลนะคะให้มากขึ้นนะ เหมือนกับเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการวางแผนในสิ่งต่างๆที่คุณจะทำนะคะคุณมักจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทำอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปทำอันนี้หรือบางทีทำสิ่งนี้อยู่แต่คุณก็ ทิ้งมันไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะคือ คุณต้องวางแผนในการคิดนะคะว่าคุณจะทำสิ่งไหนก่อนนะคะแล้วอันไหนมันสำคัญที่สุดนะคะให้เริ่มทำจากตรงนั้นนะคะอย่าพยายามเปลี่ยนบ่อยเพราะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จง่ายๆนะคะ ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่7นะคะคุณได้พระอรุณเทพบุตรพระอรุณเทพบุตรนะที่นี้อยู่ในตำแหน่งของคู่ครองของคุณ เขาเป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ แล้วเป็นคนที่เหมือนกับแสงอรุณในตอนเช้า เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณค่อนข้างดี และเป็นคนที่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดีนะคะ เรื่องไหนที่คุณไม่สบายใจนะคะ คู่ครองของคุณคนรักนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยคุณได้นะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้ในเรื่องอารมณ์ของคุณนะคะ แล้วก็ ในสิ่งที่คุณคิดนะคะ เนื้อคู่ของคุณหรือคนรักของคุณนะคะ เขาช่วยคุณตัดสินใจได้ ให้คุณรับฟังเขาไว้บ้างนะคะ เป็นคนที่ต้องการความรัก เป็นคนที่ต้องการความเข้าอกเข้าใจนะคะ ในแบบผู้ใหญ่ และเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ ให้ในตำแหน่งที่ 8 ของคุณนะคะ คุณได้พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์อยู่ในตำแหน่งของโรคหรือว่าอาการป่วยของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับการปวดข้อเท้านะคะ ปลายเท้าหรือว่าเส้นเอ็นกระดูกนะคะ อาจจะเป็นในช่วงขาหรือว่าแขนของคุณนะคะ บางคนก็เป็นโรคเกาต์นะคะ หรืออาจจะเป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์นะคะ หรือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคอัมพาตนะคะ เป็นมือชาเท้าชา หรือไม่ก็โรคปวดหัวมึนงงนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่9นะคะ คุณได้เทพธิดาพระจันทร์ในตำแหน่งของความสุขของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขในแบบของเด็กๆนะคะ คุณพอใจในอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายๆนะคะ เล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เป็นความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำหรือไม่ก็ เป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ เป็นคนนะคะที่คนรอบข้างให้ความสนใจนะคะ เป็นที่รักที่เมตตาของใครหลายๆคนรวมไปถึง ใครเห็นคุณนะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบหยอกล้อหรือว่าชอบจาพูดเล่นนะคะ พูดจาดีนะคะ พูดจามีสีสันให้แก่คนอื่นนะคะ ผู้คนรอบข้างก็เลยค่อนข้างที่จะรักที่ ค่อนข้างจะมีจิตวิญญาณของเด็กๆปนอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้คุณอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเจออะไรที่เครียดหรือภาวะอะไรที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่ 10 นะคะ คุณได้พระทักษะการงานในช่วงนี้นะคะ ตำแหน่งการงานของคุณใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร รัฐวิสาหกิจ หรือว่าตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ ใช้ความสามารถทางความคิดนะคะ รวมไปถึงการบริหารการจัดการ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะ หรือว่านักแสดง นาฏศิลป์นะคะ ค่อนข้างให้คุณดีกับคุณนะคะ และที่สำคัญในเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าข้อผิดพลาดในเนื้องานนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้ที่โยนความผิดให้คุณใส่ร้ายคุณนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นในลักษณะที่คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำไปรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่การงานในส่วนอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ในส่วนของคุณ ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่ 11 นะคะ คุณได้พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีนะคะ เป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนามีบารมีอยู่แล้ว อย่างที่บอกคนราศีกันนะคะณเวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาของคุณ สิ่งที่คุณเคยมีที่คุณเคยสร้างนะคะ คุณเป็นคนใจดีมีเมตตาเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้ที่ดีหลายคนนะคะ เป็นคนที่ ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยซ้ำนะคะคุณความดีที่คุณมีนะคะจะทำให้คุณกลับมามั่งมีสีสุขมีมากยิ่งขึ้นนะคะในไม่ช้านี้ลาภยศชื่อเสียงของคุณคนราศีกันคุณเป็นคนที่ใจบุญแล้วก็มีเมตตานะคะในช่วงนี้นะคะเป็นการรอนะคะรอที่คุณจะกลับมาจำเริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมนะคะหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างมี ลาภยศชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ให้รอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่12นะคะคุณได้เทพพระจันทร์เทพพระจันทร์หน้าที่นี้นะสติอยู่กับตัวเองนะคะอย่าเป็นคนที่จิตใจรวนเรแล้วก็อย่าพยายามลุ่มหลงกับสิ่งรอบข้างหรือว่า วัตถุต่างๆจนมากเกินไปนะคะจิตใจที่รวนเรของคุณนะคะเป็นผลส่งมาให้คุณจะยังไม่ ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะคุณควรจะเป็นคนที่จิตใจตั้งมั่นแล้วก็ ไม่เพ้อฝันจนเกินไป คุณจะต้องมีความคิดก่อนนะคะที่จะไม่ตัดพ้อต่อว่านะคะตัวเองหรือว่าตำหนิตัวเองนะคะสิ่งนี้ให้คุณ ตัดออกไปนะคะแล้วสร้างความหวังใหม่ให้กับตัวเองนะคะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองในการตัดสินใจนะคะอย่าโลเลนะคะอย่าคิดมากนะคะต่อไปเรามาดูนะคะการข้อความสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะในเดือนนี้อยากจะบอกอะไรนะคะคนราศีกันย์ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะราศีกันนะคะเขาอยากบอกให้คุณสวดมนต์บ้างเถอะนะที่นี้นะคะคุณพยายามไหว้พระสวดมนต์นะคะจะทำให้คุณเบายิ่งขึ้นนะคะสบายใจมากยิ่งขึ้นสิ่งไหนที่คุณคิดอาจจะโลเลอยู่หรือว่าหนักอึ้งหรือไม่สบายใจนะคะก็จะถูกปลดแอกนะคะจะมีหนทางที่ทำให้คุณคลายจากเรื่องนี้ไปนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสวดมนต์หรือไม่ได้สวดมนต์นะคะพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้มากขึ้นในเดือนนี้นะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะกุศลที่ทำกับเด็กๆนะคะ นิสัยอากัปกิริยานะคะแล้วก็ความสุขในแบบเด็กๆนะคะก็จะเข้ามาหาคุณนะคะในลักษณะนี้จะทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นต่อไปนะคะข้อความที่2นะคะคือคำว่าจมอยู่กับอดีตนะคะคุณอาจจะนึกถึงเรื่องที่มันผ่านมาในอดีตแล้วนะคะอย่างที่บอกพญายมราชนะคะสิ่งที่คุณทำมาคุณอาจจะเอามาคิดหรือว่าเอามาใส่ใจนะคะจนทำให้คุณวิตกกังวลมากเกินไปนะคะคุณต้องปล่อยผ่านสิ่งนั้นไป แล้วพยายามนะคะเริ่มใหม่นะคะพยายามทำใหม่เพราะว่า ไพ่พญายมราชนะคะเขาแค่จะออกมาเขาแค่อยากจะบอกเตือนคุณนะคะให้คุณทำสิ่งที่ดีๆให้มากขึ้นนับจากนี้ไปนะคะแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะจะกลับมามีเงินทองมีวาสนามีบารมีเฉกเช่นเดิมนะคะบางครั้งอาจจะเป็นแค่ผลกรรมหรือว่าสิ่งไหนก็ตามที่ปิดบัง ความรู้สึกของคุณอยู่หรือว่าปิดบังเกณฑ์ชะตาของคุณอยู่นะคะราศีกันย์ให้ไงเอาใจช่วยคุณนะคะต่อไปเรามาดูไพ่ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ไพ่ความรักของคนโสดราศีกันนะคะคนโสดราศีกันไพ่ของคุณได้ Nine of Swords Four of Wands The World King of Wands of Swords นะคะ The Hangman Seven of Cups Seven of Pentacles Nine of Pentacles แล้วก็ Four of Swords นะคะ ขอพูดเป็น2กรณีนะคะกรณีแรกใครก็ตามที่เพิ่งจะจบความสัมพันธ์มานะคะ อย่าร้างนะคะหรือมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะคนราศีกันคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากปลดแอกนะคะจากสิ่งเดิมตรงนั้นนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ยังคงหาใครเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณไม่ได้นะคะ ก็ยังคง ต้องคิดมากนะคะเลือกในความสัมพันธ์อยู่แบบนี้นะคะยังไม่มีใครดีพอสำหรับคุณหรือบางคนอาจจะ ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วด้วยซ้ำนะคะเป็นคนที่ทำงานหาเงินอย่างเดียวนะคะในเดือนมีนาคมนี้ก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะนิ่งนะคะนิ่งแนบสนิทนะคะอยากจะ ปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็คิดว่าไม่สำคัญสำหรับชีวิตคุณด้วยซ้ำไปนะคะคืออยู่อย่างนี้ดีกว่ามีคนรักนะคะหลายคนคิดแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับกรณีที่2ก็คือคนที่ มีความรักเข้ามานะคะเริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์อาจจะถึงขั้นที่อาจจะอยากจะแต่งงานกันหรือมีการเปรยๆมาว่าอยากแต่งงานกับคุณนะคะอยากใช้ชีวิตกับคุณนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะคุณรู้สึกดีมากๆแต่ว่าก็ต้องจบลงไปเพราะว่ามันเป็นในลักษณะของตัวเลือกนะคะคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์กับเรื่องงานมากกว่าไม่พร้อมในความสัมพันธ์ด้วยนะคะยังเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างที่จะวิตกแล้วก็คิดหนักนะคะเลยลักษณะนี้คุณก็เลยคิดว่าอยากจะอยู่เฉยๆแล้วก็นิ่งกันไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะก็คือความรักความสัมพันธ์คนโสดในราศีกันนะคะช่วงนี้เดือนมีนาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะคนที่มีคู่ราศีกันวันนี้เรามาดูกันคุณได้ไพ่ Six of Swords นะคะ Nine of Cups Reverse Reverse มาเลยนะคะแล้วก็ Eight of Pentacles Three of Cups The Star Six of Pentacles The Chariot Ten of Cups Two of Swords แล้วก็ Nine of Cups นะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะ ตึงๆกันนิดนึงนะคะ คนรักของคุณเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะพ่อแง่แม่งอนกันนะคะ Nine of Cups Reverse ณ ที่นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดงความรู้สึกกับคุณมากนะคะ เขาอาจจะพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะ คนที่เกิดราศีกันย์อาจจะทำงานนะคะ หรือว่ากำลังทำอะไรบางอย่างนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องออกสู่สังคมนะคะ เป็นคนที่ ใครๆก็ชอบ ใครๆก็รักนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ มีเรื่องที่จะต้องทำเกี่ยวกับหน้าที่ภาระหรือการเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะคะ ไปงานเลี้ยงหรือว่า บางคนอาจจะ ทำงานที่จะต้องพบปะผู้คนนะคะ แล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับในสังคมนะคะ มีแต่คนชอบ มีแต่คน สนใจนะคะ เขาไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับคุณนะที่นี้นะแต่ตัวคุณเองนะคะ คุณก็เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มุ่งมั่นขยันนะคะ แล้วก็อดทนสู้เพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อความรักที่ดีของคุณ บางครั้งมีคนนะคะ มาหยิบยื่นโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะเลือกครอบครัวของคุณ มีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะ ในเรื่องครอบครัวหรือว่าการแต่งงานหรือไม่ก็อาจจะมีบุตรนะคะ ลักษณะนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเติมเต็มความรู้สึกให้คนรักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกคนรักของคุณนะ ช่วยคุณได้ดีนะคะ คนราศีกันย์เขาเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ใช้คำพูดหรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สามารถจะให้คำปรึกษากับคุณได้ดีนะคะ ในคลิปนี้ของคนที่เกิดราศีกันย์ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดี